สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์4นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคา 50 บาท ทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะคะ ค่าจัดส่ง 70 บาท เราใช้บริการขนส่งเอกชน KEX นะคะ ส่งได้ทุกวัน ก็รับได้ตั้งแต่1กระถาง เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ เรามีบริการล้างรากนะคะ บริการล้างราก แต่วันนี้ยังคงจัดโปรล้างรากนะคะ10ต้นร้อยนะคะ10ต้นร้อยค่าส่ง70 บาท ไม่ได้เพิ่มค่าส่งนะคะ แต่ต้อง ขอความกรุณาคือรับอย่างน้อย10ต้นหรือ100บาทนะคะ ส่วนถ้าเกิน10ต้นก็คิดเป็นต้นละ10บาทนะ มาดูกันเลยนะคะ สนใจก็เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ 0819971219 จะโทรจะกริ้งมาจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่องไทเลยติดต่อกลับหรือรับสาย สวยมาก ต้นโตไวนะตับจังหวัดนี้เขาจะโตไวนะคะ อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ รัตนสินป้าย นิดป้ายหน่อยนะคะ แต่หัวเขาจะใหญ่แล้วนะคะ ขุนศรีโคชคงนะคะขุนศรีโคชคง ไก่ ราชาวดี อันนี้มีเยอะนะคะ เดี๋ยวถ้าใครรับ200 บาทขึ้นไปเดี๋ยวแถมไก่ให้นะคะ แถมไก่ให้5ต้นเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะคะม้ากันทกะ ม้ากันทกะนะคะ แล้วก็ นางวาลีมัคควาลังสรรค์ นะคะ พี่กุลทองพี่กุลทองเนี่ยพี่กุลทอง งามวงวานนะคะ งามวงวาน หนุมานอาสานะคะ เท้าจันทชนแผลงแผลง ไม่ป้ายก็กัดมาอย่างนี้เลยนะคะ ปางนาคปลกนะคะ ปางพระ จันฉาย โตมาจะสวยมากจันฉายนะคะ มี อะไรนะโจโฉโจโฉต้นใหญ่กัดสวย กัดช้าแต่สวยนะคะกิมิทาเทวีนางกิมิทาเทวีนางสงกรานต์นะคะ แล้วก็มี พลายเพชรต้นโตมากนะคะ มีบ่อเงิน มีบ่อเงิน เยอะ กวนอิมนะคะ สหัสเดชะ หนุมานถวายแหวนเนี่ยเดี๋ยวกำลังโตนะคะรอสักหน่อยก็ได้นะคะ มีกิรินีเทวีเหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ องคตถือสาร เนี่ยองคตถือสาร มีกระถางเดียว ราศีพฤษภนะคะ อันนี้กระถางเดียวเหลือกระถางเดียวทั้งหมดเลย หนุมาน เชิญธงนะคะ จูกัดเหลียงก็มีเจ้าจักรพรรดิบอลด่างอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีพริกกับเกลือ อินทรชิตหน้าทองก็มีหลายกระถางอยู่นะคะ แต่นี่จะเล็ก ทศกัณฐ์ฮุกหลงก็มี พอประมาณอยู่นะคะ ไอ้นี้ นายมั่นปืนยาวพลายจันทร์ ชาละวัน สวยนะคะ มี เพชรบ้านปทุมแผลง เทเวศนฤมิตแผลงนะคะ มาดูตับจังหวัด เพชรบูรณ์สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์สีชมพูหวานเลยนะคะ อาทิตย์อุทัยดาวเพียงดินม้าสีหมอก ม้าสีหมอกทยอยออกเท้ารำไพนะคะ มีอะไรนะ มีกระถางเดียวคุณสุภานะคะ มีนางไหม มีพระวาย นะคะ มี ไก่อมรินทร์องค์หญิงทอฝันกำลังโตกำลังสวยป้ายมานะคะ ชายชน ป้ายนิดๆส่วนใหญ่ก็ไม่ป้ายนะคะ อะไรนะ เจ้ากรุงอังวะนางสุชาดาต้นใหญ่แล้ว บันดาลทรัพย์อันนี้โตไวนะคะหริพุนชัย พญาครุฑมี เนี่ย ไก่ฮาวายนะคะ นางเสือดาวนะคะ ใครรับ200 บาทจะให้ไปเลย5ต้นนะคะแถมนะคะ หงเหินนะคะ ราหูล้อมเพชรนะคะ มีนกวายุพักเนี่ยม้ากำลังออกนะม้าสีหมอกนะคะนางเรไรปิดท้ายที่นางเรไรนะคะอ๋อราชินีเงินแสนกระถางเดียวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ